มาพบลุงหวันโดยด่วนหลังจากที่จบมวยคู่นี้นะครับ ป่าโรจน์นะครับ ฟ้าวิโรจน์ สายเหนือปรึกษาได้ครับ เซียนตุ๊กแม่แตง จะจัดมงจัดมวยอะไรก็บอกได้นะครับ ต้องการมวยแบบไหน เวทีก็มีครับ วันนี้มาแล้วนะ มาแล้ว
มะนาวสู้ๆ
อีกหนึ่งงานครับ เซียนจากลำพูนลำปางครับ คุณสรวิทย์วันนี้มาเพียบเลยครับ ทั้งหมดเมืองเลย
เรียกได้ว่าไหลมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ตามต่อครับ ยกที่ 4 นะครับ ยกสำคัญของมวยไทย ราว 4 เรียกได้เลยว่ายังดูไม่ออกนะครับ มุมแดงนี่สตาร์แพง โอ้ย เจอแข้งซ้ายแข้งขวาน้องมะนาว ขวาอีกดอกหนึ่ง เอาสตาร์แพงจับ โอ้โดนจับ โอ้โห เก่งทั้งคู่ครับ อีกคนขวาจะตี และอีกคนหนึ่งไม่ให้ตี แต่วิธีที่ผลักล้มนี่ถือว่าในกติกาเลยนะครับ จะหาดูยากมาก เด็กวัยแค่ 10 ขวบ เล่นเหลี่ยมแบบนี้นี่มีอนาคตเลย สตาร์แพงนิ่งไม่ได้นะลูกนะ ต้องคิดไว้ทำไว้
ขวา ซ้าย ขวา ขวา โอ้ ไม่อยากจะบรรยายครับ
เก่งทั้งคู่ สตาร์แพงนี่ก็เรียกได้เลยว่าจอมฝีมืออีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ชิงไหวชิงพริบเลยครับ อยู่ที่ความเร็วในการออกอาวุธเลยครับ โอ้ ขวา โอ้
ย ก้านคอครับ เกือบไปแล้วครับ ขวาลำตัวเล่นเพลินๆ สตาร์แพงการ์ดตกนิดเดียวครับ น้องมะนาวหมายก้านคอเลย แต่ว่าบังเอิญติดนวมไปหน่อยหนึ่งครับ เก่งทั้งคู่ครับ เก่งทั้งคู่
แข้งขวาน้องมะนาว ตีขวาอีกดอกหนึ่ง เอาสตาร์แพง โอ้ เกมมันบีบให้ต้องเดินเร็วกว่านี้นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดครับ มวยไทยไก่เดือย แดงนั้นเขาก็มีดีหลายอย่าง โดยเฉพาะหมัดนี่น่าสนใจมาก และมีลูกถีบ มีหมัดตาม หมดยกลูก หมดยก เข้ามุมก่อน